ครับทีนี้ทำไมมันจะเกิดขึ้นคลื่น
อ่า
4G มันจะอยู่ในย่าน 1,800 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งมันกำลังจะ
ครับ
อืม
หมดสัญญาสัมปทานในเดือนกันยายนปีหน้า
ครับ
ปี
ครับ
ฮะ
2556 นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยคลื่นอันนี้จะคืนมาที่กสทช.เราต้องทำการจัดสรรออกไป
เดี๋ยวนะฮะคลื่นนั้นก็คือคลื่น
อ่า
1,800 เมกะเฮิรตซ์
1,800 เมกะเฮิรตซ์
อ๋อก็มี DTAC
อืม ครับ
กับ True Move เดิมใช้อยู่
อ่ะ
DPC ต้องใช้คำนี้
DPC ครับแต่ DTAC เนี่ยจะหมดปี 61แต่
อ๋อ
อ๋อ
DPC หมดกันยาปี 56
ฮะ
DPC ก็คือบริษัท ที่ทำ
บริษัท
True Move มาก่อน
อยู่ในเครือของ AIS
อ๋อ AIS โทษ
อ๋อ
อ๋อฮะ
ทีก็คือ GSM
GSM 1,800ใช่
ใช่
1,800แต่ของ
ใช่
เป็น 2G
True นี่หมดไปแล้วใช่ไหมฮะ
ของ True หมดพร้อมกัน
หมด
หมดพร้อมกันนี้
กับ
กันยาเหมือนกัน
กันยาเหมือนกัน
โอ้ก็ฉะนั้น
อืม
นะครับ
คลื่นนี้ก็จะว่าง
ว่างละ
คลื่นอันนี้ก็จะถูกคืนมาที่กสทช.แต่
ฮะ
เนื่องจากคลื่นนี้ยังมีลูกค้าอยู่เป็น 10 ล้านราย
ฮะ
ก็จะต้องมีกรรมวิธีค่อนข้างสลับซับซ้อนอาจต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
ฮะ อื
เพราะฉะนั้นการประมูลอาจจะเกิดขึ้นในปีหน้าปลายปีปี
ม
56 หรืออาจจะต้นปี
ครับ
57 ก็เป็นไปได้
อ่า
ฮะ
ครับ
นะฮะ
จากความเข้าใจของพวกเราเนี่ยก็บอก 4G เนี่ยมันใช้ได้หลายคลื่น จะใช้บน 1,800 ก็ทำได้
ใช่ ก็ได้
อ่ะ
จะใช้บน 2,100 ที่เพิ่งประมูลไปเนี่ยก็ได้เหมือนกัน
ฮะ
ก็ได้
ถ้าผู้ประกอบการเขาจะไม่ขอใบอนุญาตแล้วแต่เขาอัปเกรดระบบเป็น 4G เลยเนี่ยเขาทำได้เลยไหมครับ
ทำไมเราถึงเรียก 2.1 กิกะเฮิรตซ์หรือ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ว่า 3G เพราะว่าในตลาด
ครับ
95% ของโลก
ฮะ
ใช้คลื่นนี้เป็น 3G อยู่
อืม
แต่มีอยู่ประเทศหนึ่ง
ฮะ
ที่ใช้เป็น 4G แล้วคือญี่ปุ่น
อ๋
อ๋
เออ
แต่
อ
อ
ปรากฏว่าอุปกรณ์มันผลิตเฉพาะประเทศ มันยังแพงถ้าเราเอาไปจ้างพิเศษมามันก็เลย
ใช่ไหมฮะ
เออ
ทำให้อุปกรณ์มันยังไม่แพร่หลายแล้วก็ตัว
ฮะ
device หรือตัว handset มันจะน้อย
ฮะ
มันอาจจะมีเฉพาะแบบคิกขุอย่างญี่ปุ่นอย่างเดียว
อืม เออ
อาจจะ iPhone ยังไม่มีอะไรอย่างนี้ เพราะ iPhone อาจจะยังไม่ผลิตในย่านนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ คุณจอห์นเอ็ดดี้อับดุลลา CEO ของ DTAC เนี่ยนะครับก็เคยพูดกับสื่อมวลชนเลยนะอันนี้ก็คือพูดเมื่อปลายปี
ฮะ
2011 บอกว่าถ้าเกิด
ครับ
DTAC จะทำ 4G
ฮะ
อืม
DTAC พร้อมจะคืนคลื่น 1,800 ให้กสทช.ไปจัดประมูลใหม่
คือคืนก่อนเวลา
คือจะคืนสัมปทานน่ะง่ายๆก็คือ
อ่า
เออ
จะไม่อยู่ในระบบนั้นแล้วก็มาประมูล
ไม่ต้องอยู่รอจนหมดเวลาใช่ไหมฮะคืนก่อน
อ่ะ
งั้นก็แปลว่าเมื่อ
เลย
DPC หมดและ True ก็หมดอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ฮะ
ถ้า DTAC จะคืนด้วยอันนี้ยิ่งเป็น fair game ที่สุดเลยที่กสทช.จะออกมาควบคุมทำให้ทุกคนได้ความเท่าเทียมกัน
ครับก็อันนี้ก็ต้องดูครับว่า DTAC เขาจะทำยังไง
ฮะ
ก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน แต่การที่จะมาคืนที่กสทช.เลยนั้น ก็คงยังไม่ได้เนื่องจากว่า DTAC ต้องไปคืนที่กสท
ก็คือ
อ่
หรือ
แคทก่
า
CAT เพราะเขาเป็น
อน
ฮะ
เจ้าของสัญญาสัมปทานแล้ว
ใช่
CAT ก็ต้องคืนมาที่เรา
ครับ
เอ๊ะการคืนคลื่นนี่มันใช่การใส่ซองติดสแตมป์แล้วเอามาส่งให้ไหมฮะ
เออไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
<laughs> มันไม่ง่ายอย่างนั้น
เหรอ
มันต้องแก้สัญญาครับมันเป็นสัญญาเดิมสัญญา
<laughs>
อ๋อ
เออ
สัมปทาน
มันยาก
เป็นอย่างนั้นนี่
อ่านะฮะ
มันไม่ง่ายครับ
แม่ ฟังพี่มาร์ทนะครับหรือพันเอกรอง